สนับสนุนโดยไทยประกันชีวิตดูแลคุณตลอดไป สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมสอนรามเทพิทักษ์ครับ
ผมแตงโมพงษ์พิสุทธิ์ผิวอ่อนครับ
พบกับเราสองคนได้ในรายการบอลไทยใช่เลยรายการที่ใช่สำหรับคอบอลไทยทุกคนครับผมโห
บอลไทยใช่เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำอะไรทำอะไร
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ทำไมฮะ
นี่ลงอินสตาแกรม
นี่ ถ่ายรูปกลางรายการเลยเหรอพี่
อ้าววันนี้ต้องอัดเสื้อรอเสื้อรอ
โอเค
เต็มไหมครับขออนุญาตท่านผู้ชมก่อนนี่เดี๋ยวกดนี่
กดไหนยังไงไง
นี่ถ่ายนี่ถ่ายตัวเองใช่ไหมอย่างงี้
อ่าโอเคโอเค
โอเคไหมโอเคไหมอ่ะดู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่พี่พี่นี่มันกล้องหลังอยู่เอากล้องหน้าสิ
ทำท่า นี่กล้องหน้ากล้องหน้า
อ่าอ่าอ่า
อ่าอ่าเท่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 นะ
โอเค ครับหนึ่งสองสามเย้
เย้ นี่เดี๋ยวให้ลงเดี๋ยวให้ลง
นี่นี่ เดี๋ยวค่อยลงนี่คือลงอะไรเนี่ย
ลงอินสตาแกรม
อ๋อลงอินสตาแกรมคือรายการของเราจะมีอินสตาแกรมแล้ว
ครับผม ใช่
นั่นไงนั่นไง
ครับพี่กระดูกของแตงโมบ่อยนะ
ครับ
ลงรูปแบบว่าเท่ๆเตะวงเตะบอลอะไรอย่างเงี้ยครับ
อื มอย่างนี้นี่เองแต่ผมก็เห็นรูปพี่นะ
ครับ
คือชอบตื่นเช้ามากเลยพี่ไม่ไม่นอนเหรอพี่ฮะ
ใช่ พี่ตื่นไปถ่ายละครก็แวะใส่บาตร
อ๋อ ตื่นไปถ่ายละคร
พี่ชอบทำบุญเพราะว่าบาปพี่เยอะ
อ๋อ ที่เล่นกับ <laughs> อ่าบาปบาปก็ส่วนบาปนะบุญเนี่ยก็ก็ส่วนบุญนะเออเห็นเห็นล่าสุดนี่ที่เล่นละครกับอะไรยาย่าปะ
ครับ ใช่น้องยาย่าครับ
ยาย่าหญิงนะอะไรจันดาราเลยนะ
อันนั้นมาริโอแล้วล่ะ
อ๋อเหรอ โถ่เห็นหน้าเด็กๆก็นึกว่ามาริโอ
เรานี่ฝักใฝ่นะฝักใฝ่
<laughs> ผมก็ดูตลอดเลยพี่ฮะ
โตแล้วนะโตแล้วนะ
ดีพี่
ฝักใฝ่ตั้งแต่เด็กแล้วนะ
อ่าผมเนี่ยชอบมากเลยนะฮะ
อืม วัยกำลังฉะกันเลยฉะกันเลยยี่สิบห้ายี่สิบหกเนี่ยวัยกำลังฉะกันเลย
<laughs> เออนะครับแหม
นะครับ อ้าวเรามาพูดถึงเรื่องของรายการบ้างดีกว่า
ครับ
แตงโมตอนนี้นะวันนั้นพี่เห็นแตงโมเป็นพิธีกรคู่กับน้องเมย์
อ๋อ
สปอร์ตเมนูอ่ะ
สปอร์ตเมนู
เออพี่ว่าเดี๋ยวนี้รายการของทรูเขาพัฒนานะ
อุ้ยรายการเยอะมากนะฮะ
ไม่แล้วแบบว่า
มันเป็นศึกคอนเทนต์นะตอนนี้อ่า
ไม่ใช่พี่เชียร์ทีมฮีทไง เอ็น บี เอ อ่ะ
อ๋อที่มีเลบรอนเจมส์
ใช่แล้วมันถ่ายทอดสดทุกเช้าวันเสาร์กับอาทิตย์
เลบรอนเจมส์ อ่า ครับผม
เออเป็นทีมโปรดเลย
คือ อ๋อเชียร์บาสเกตบอลชอบดูบาสเกตบอลเหรอ
แล้วดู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 แตงโมกับน้องเมย์ให้รายละเอียดมาพี่รู้เลยอ๋อเดี๋ยวมีอันนี้วันนี้วันไหนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ่า ใช่ใช่ คือคือมันอย่างนี้เดี๋ยวนิดนึงถ้าพูดถึงสปอร์ตเมนูแล้วเนี่ยหลายๆท่านเนี่ยได้ดูไปคือจะเป็นรายการที่แบบเหมือนกับพูดถึงว่าโอเคแหละทางทรูวิชั่นของเราจะถ่ายทอดอะไรบ้าง
ครับ ครับ ฮะ ในช่อง True Sport สอง
ปีนี้นะไม่ใช่ True Sport สองอย่างเดียวพี่หนุ่ม
ครับ
มีนะมีแกรนด์สแลมอ่าสี่แกรนด์สแลมของเทนนิสมีหมด
มีทุกอย่างเลยในรายการนั้น
มีทุกอย่าง
ครับผม
นะครบหมดเลยนะฮะ ยูเอส
โอ้โห
Open Australian Open อะไรอย่างบอลไทยใช่เลยบางทีเราก็เอาไปพูดว่าเฮ้ยเราจะมีถ่ายทอดสดฟุตบอลไทย
นี่
อย่างนี้เลยนะฮะ
เราก็ช่วยประชาสัมพันธ์กันเองด้วย
แล้วที่สำคัญนะอันนี้คือ
ครับ
Sport Menu แต่ผมก็ดูอีกรายการหนึ่งนะไม่ใช่เฉพาะรายการที่ผมทำที่ผมพูดเนี่ย
ครับ อ่า
ผมดูรู้สึกจะเป็น Sport Gossip คือที่พี่ไดไดน่าอ่า
อันนั้น กับออร์แกนมา
คุณออร์แกนใช่อันนั้นเลย
โอ้โหร้านล่าเปิดกระชูด
<laughs> คือชอบดูแบบว่า
ดูรายการหรือเปล่าก็ไม่รู้
พิธีกรแน่นอนนะฮะโอ้โห
อ่ะ ไอรายการนั้นเป็นรายการเกี่ยวกับอะไรอ่ะ
ไม่อันนี้ที่ผมดูเนี่ยผมดูตอนนั้นเนี่ยคือเหมือนกับว่าเขาพาไปดูว่าอย่างเวนรูนี่
อ๋อ
ชอบทำอะไรนะฮะเวนรูนี่เนี่ยไปขึ้นโรงแรมไหน
ไม่จะบ้าเลย
ก็เห็นมีข่าวไงก็ Sport Gossip อย่างเงี้ย
ครับ
เวนรูนี่ชอบฟังเพลงอะไร
โอ้
อยากไปดูทางด้านของเอ่อดีเมทาเบอร์บาตอฟงี้
โอ้โหเฮ้ยนี่รายการคุณภาพเยอะแยะ
นะฮะไปดู โรบินฟานเพอร์ซี่
โอ้โหเยอะแยะมากมายจริงๆนะครับ
เนี่ยเขาจะพาไปดูเขาต้องบอกว่า True Vision จัดเต็มจริงๆนะฮะอย่างมีคอนเทนต์เนื้อหารายการเนี่ยแล้วผมจะบอกว่าลงทุนมาก
ฮะ โอ้โห
แสงสีฉากเฉิกเนี่ยผมบอกได้เลยจัดเต็ม
โอ้โห
นะฮะก็เป็นอีกหนึ่งมิติหนึ่งที่ปีนี้เนี่ยเราจะต้องมานำเสนอและนำมาบอกนะว่ามันมีเยอะมาก
ต้องบอกว่า True Sport ทุ่มทุนสร้างเลย
ถูกต้องฮะแล้ว on air นี่หลายช่องมากนะครับสามารถติดตามกันได้
นะครับ ฮะ แล้วไหนจะยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอีก
นี่มีเกร็ดเรื่องยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกขอพูดนิดนึงได้ไหมขอพูดนิดนึงนะ
โอ้โห ได้ได้
กีฬาที่มียอดผู้ชมเยอะที่สุดมากกว่า เอ็น เอฟ แอล ที่มีคนชมเนี่ยทางผ่านจอทีวีเนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบล้านคนต่อเกมนัดชิงหนึ่งนัด
ครับ ครับผมคือ
ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก
ใช่ครับผม
โอ้โห
และอีกรายการหนึ่งคือ
นี่ทรูถ่ายทอดสดยาวเลยนะ
ยูโรป้า
อ๋อ
ยูโรป้าลีก
ยูฟ่ายูโรป้าลีก
พี่เชียร์ลิเวอร์พูล
เหรอฮะไม่น่าเชื่อ
วัน วันนั้นนี่เตะกับอูดิเนเซ่
ชนะแล้วสิ
เละ
<laughs>
เป็ดก็คงเป็นเป็ด
เออนะฮะคือเดินออกมาจากสนามแฟนบอลนี่ไม่ได้แบบเสียใจร้องไห้ฮือๆนะ
ครับ ฮะ พี่ตลกมากเลยนะเวลามาอ่านคอมเมนต์อะไรเงี้ยในบอลไทยใช่เลยเขารู้ว่าพี่เชียร์ลิเวอร์พูลชอบลิเวอร์พูลนะเขาบอกไงป่ะหงแดงแกล้งแพ้อีกแล้ว
เออ ครับ ครับครับ เออไม่ได้แกล้งแพ้ฮะมันแพ้จริงๆนะฮะโถ่เอ้ยนี่
เอ อ โถ แพ้จริงๆ ครับผม
อ่ะ
อ้าวมาเข้าเรื่องบอลไทยก็ดีกว่านะครับแตงโม
ถูกต้องครับบอลไทยของเราเนี่ยเราคงจะต้องมาเริ่มโฟกัสกันแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้เราไล่เรียงอยู่ว่าทีมไหนย้ายตัวอันนี้คือเป็นล่าสุดนะแต่ว่าเดี๋ยวพอก่อนวันเตะสักอาทิตย์หนึ่งแบบหรือว่าเตะไปแล้วเนี่ยตลาดปิดเราจะมาอัปเดตกันเลยว่าสรุปแล้วใครย้ายใครเข้าใครออกนะฮะ
ใช่ ครับผม ชัวร์เลยอันนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ครับ ค่าตัวเท่าไหร่เป็นมายังไง
ใช่ โอ้ยพี่ อันนี้ขอเมานิดนึง
ได้ฮะ
คือผู้เล่นไทยลีกพี่เคยจินตนาการว่าเมื่อก่อนที่ดัชกรทองเหลาไปบินดงบินเดืองอะไรเงี้ย
อ่า
ล้านหนึ่งเยอะไหม
เยอะมาก
ตอนนี้สองล้านแทบจะซื้อใครไม่ได้
ทำอะไรไม่ได้แล้ว
ทำอะไรไม่ได้เลยซื้อนักเตะไทยอ่ะ
พี่ให้แตงโมมาทำรายการบอลไทยใช่เลยกับพี่เนี่ย
เออ
ค่าตัวแตงโมสองล้านยังไม่พอเลย
ขอบคุณมากครับถ้าได้ขนาดนั้นนี่ก็ซื้อบ้านอีกหลังแล้วพี่ปะโท
ต้องให้เทปละสามล้านเนี่ยคิดดูดิ
สาธุนะพี่นะเออนะครับ
<laughs> เออ
ลักษณะว่าพิธีกรอีกคนหนึ่งนะฮะอย่างพี่หนุ่มเองยังไม่ได้ตังค์เลย <laughs> ไม่ใช่
เปล่าตังค์พี่ต้องไปจ่ายค่าฉากนี่บ๊อบ
แม่ อ๋อ
โถ
โถ่เอ้ย
เอ้า
อ่ะนี่มาเรื่องบอลไทยกันนะครับ
ทีม Fighting Blue อ่ะนี่ว่าวัวชนยูไนเต็ดนะครับ
อ่า ครับ
กลายเป็นทีมสมองไหลไม่ต่างกับสมุทรสงครามแล้ว
โอ้โหเหรอ
นะครับ
ไม่ปีนี้ทำไมสมองไหลหลายทีมจังเลยพี่หนุ่ม
ใช่แต่เขาบอกว่ามีตัวเสริมทีมนะฮะอย่างเจษฎาพรเหมแดงและพานุวัฒน์จินตะจากชลบุรี
อ๋อ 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 ไม่เจษฎาพรเหมแดงแล้วก็พานุวัฒน์จินตะเนี่ย
ครับ
คือพานุวัฒน์จินตะนี่ผมไปเช็คอดีตมานะฮะของเขาเนี่ยคือก่อนหน้านี้ถ้าปีนี้ปี
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะฮะถ้าปี
ครับผม
ห้าห้า ปี ห้าสี่ ปี ห้าสี่ จะโชว์ผลงานช่วงท้ายฤดูกาลได้ดี
ครับ
นะครับคือลงมายิงลงมายิงคุณจำได้ไหมล่ะที่ลักษณะคล้ายๆกับนักเตะตัวเล็กๆนะฮะแล้วมีทักษะความเคลื่อนไหวที่คล่องแคล่วนะฮะ
อ่า ครับผม
คล้ายๆกับเชอรี่อ่ะเอกพันธ์อินทเสนในลักษณะเดียวกันนะครับแล้วก็ทำผลงานได้ดีด้วยสำหรับพานุวัฒน์จินตะแต่ว่าฤดูกาลที่แล้ว
ครับผม อ่า
ไม่ไม่โดดเด่น
ฮะ
ลงมาทำอะไรไม่ได้
ก็ย้ายมาจากชลบุรี
น่าจะย้ายนะลักษณะยืมตัวหรือเปล่าไม่มั่นใจนะฮะยืมตัวมากกว่าชลบุรีไม่ค่อยขายขาด
นะครับ อืม แล้ว
นะครับถ้าขายขาดนี่ต้องไปสุรีสุขะ
ครับ ครับ
นะฮะลักษณะไม่ค่อยคุยกันแล้วแหละนะฮะ
<laughs> ทะเลาะอาจจะมีปากเสียงกันเล็กน้อย
เอออาจจะมีปากเสียงกันเล็กน้อยนะฮะ
แต่ยังไม่หมดนะครับก็เอาแถวแถวชลบุรีมาด้วย
อืม ใครฮะ
นะฮะศรีราชาเอาชรินมากับธนพลนะครับ
ครับ แซ่เอียนะฮะ
ครับผม
กับธนพล
แล้วก็คุณวัชระมหาวงศ์ย้ายมาจาก
ห่วงประโคน
ที ที เอ็ม นะฮะแต่เขาบอกว่าเป้าหมายต่อไปคือจะเด็ดมีลาภ
วัชระมหาวงศ์เหรอ จะเอามาเล่นด้วย
เอากุนซือใหญ่ของวัวชน
ครับ
นะครับก็คือดึงนักเตะจากสามสโมสรจาก
อืม
สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อหวังดึงกระแสท้องถิ่นนิยมให้เข้ามาสนับสนุนยิ่งขึ้นครับผม
ครับ โอ้เพราะว่าวัวชนเนี่ยเป็นสถิติยอดผู้ชมที่สูงที่สุดเลยนะเพราะว่าสนามเขาเตียนสุรานนท์เนี่ยคนเยอะ
ครับ นี่ต้องขอโทษนะครับ
ครับ
วัวชนยูไนเต็ดนี่คุณพ่อพี่เบนซ์พรชิตาเนี่ยเป็นแฟนแฟนเลยนะครับแฟนบอล
อืม ครับ อ๋อเหรอดูรายการเราเยอะเลย
หัวหน้ากองเชียร์ทีมวัวชนยูไนเต็ดเลย
อ๋อเหรอ
คุณพ่อพี่เบนซ์พรชิตา
ครับโอ้ก็ดีนะฮะดาราตอนนี้เนี่ย
ครับ ครับ
คือถ้าใครมาจากจังหวัดไหนเขาก็เชียร์เป็นสโมสรของตัวเองอันนี้แหละมันทำให้เกิดกระแสนะฮะซึ่งต้องมาดูว่าปีนี้เนี่ยเขาจะทำผลงานได้ดีแค่ไหนเพราะว่าปีที่แล้วพี่หนุ่มจำได้ไหม
อืม ครับผม อืม
การย้ายนักเตะคือปัญหาหลักของวัวชน
ครับผม
ยืมทีมนู้นมายืมทีมนี้มา
อืม
สรุปไม่มีนักเตะเป็นของตัวเอง
ครับ
นะฮะก็มันไม่มีหลักแหล่งอะอย่างเงี้ยเลยทำให้ฟอร์มมันกระโดด
แต่ปีนี้พี่หนุ่มเชื่อว่าจะต้องมีอะไรพัฒนาขึ้นอีก
ครับ ใช่
เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยที่ทำกับแตงโมแล้วพูดถึงเรื่องกฎสามบวกหนึ่ง
เออ
ก็ทำให้ทีมชาติไทยของเราเนี่ยฟอร์มดีขึ้นมาหน่อย
ครับ อ่า
ตอนนี้เนี่ยการย้ายนักเตะหรืออะไรเนี่ย
ครับ
ตัวต่างชาติเริ่มน้อยลง
โอ้โห
การพัฒนาของ academy ที่เป็นเด็กไทยเริ่มเยอะขึ้น
ใช่
คราวนี้แหละ ความฝันของเราที่บอลไทยจะไปบอลโลกต้องเป็นจริง
อืม โอ้โหนี่ไงนี่ไงเฮ้ยแต่ว่าเป็นห่วงเมืองทอง
ทำไมฮะ
นักเตะต่างชาติแทบจะครบโหลแล้วเนี่ยพี่
เขาเอาไว้สลับสับเปลี่ยน rotation นักเตะ
ไม่แล้วแบบบางทีโอเครายการมันมีเยอะก็จริงแต่ว่ามันไม่ได้เล่นต่อเนื่องอะบางคน
ครับ ครับผม
กองกองกันเยอะไปปะ
แต่ยังไงซูเปอร์มาริโอต้องลง
อ๋อเหรอ
พี่ขอคนนี้คนเดียว พี่ชอบมาก
ก็แบบ นักเตะนี่แต่ต้องบอกว่าหัวกะทิทั้งนั้น นี่จะกลายเป็นทีมเอ่อต้องบอกว่าเมืองทองจะกลายเป็นปักนำโฮอยู่แล้วนะฮะ
มีใครบ้างนะฮะ
คือนักเตะเกาหลีเหนือมาเยอะ
ฮะไอ้ลีไงไอ้ลีชวน
คน เออจะชวนอะไรกันมาเยอะแยะเนี่ยฮะ
ลีชวนไง
เออเนี่ยชวนกันมาเยอะแยะแล้วเนี่ยจะลงยังไง
คือลี ลีเนี่ยชื่อเต็มเนี่ยทีมชาติเกาหลีเหนือชื่อลีชวน
อ๋อชวนไปไหนวะพี่ฮะ
ชวนมาอยู่ด้วยกัน
เออลีชวนเหรอ
<laughs> ไม่ใช่
เออ
ลีอะไรนะ
ลีควางชอน
เออลีกวางชอน
ลีชงลีชวนอะไรเนี่ย
แปลว่าลีชอบชวนเนี่ย
เออแล้วก็มี
ชวนแต่เพื่อน
รู้สึกว่าก็จะมีปักอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับผมจำชื่อเต็มของเขาไม่ได้แล้ว
ครับ <laughs> ครับ
ปักน้ำโพ
เออ
เออมาจากปากน้ำโพเนี่ยนะฮะ
ครับมาจากนครสวรรค์นะฮะ
<laughs> ไม่ใช่
เป็นชื่อย่อของคุณวิทูลกิจวงศ์ศักดิ์
จะบ้าเหรอพี่
ครับผม
แม่จะตลกกันไปใหญ่แล้ว
อ้าวมาทีมต่อไปดีกว่าแตงโม
อ่านกใหญ่พิฆาต
ครับ
ชัยนาท เอฟ ซี นะครับปีนี้ก็ได้โค้ชงวนเข้ามาตามสไตล์โค้ชงวนผมเคยคุยกับโค้ชงวนแล้ว
ครับ อืมอืม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อืม
นั่นสายยันพี่นะฮะแม่
อืม ก็คนทำนี้อยู่แล้วไง
เออ
อืมอืม
คือโค้ชงวนเนี่ยเขาก็ดึงลูกศิษย์ลูกหา
<laughs> ใช่
จาก บี จี กลับมานะฮะก็หลายๆคนนะฮะที่อ่ะอย่างทางด้านของคุณอนุชานาคาสายนี่ก็บอกโอเคหมายมั่นปั้นมือว่าปีนี้ต้องดี
ใช่ครับผม ครับผม
แต่ขอนิดนึงล่ะชัยนาทอันนี้ไม่ได้ไม่ได้อะไรนะฮะแต่คือหมายถึงว่าเรื่องของการเข้าบอล
ครับ
อยากจะให้ปีนี้เนี่ยระมัดระวังนิดนึงไม่อยากจะให้เป็นเหมือนปีที่แล้วที่มีข่าวเยอะ
ครับผมอันตราย
นะฮะแล้วอันตราย
ครับอาจจะเป็นภาพลักษณ์ที่ไม่ดี
แล้วเวลาเวลาดูอะไรเงี้ย
ครับ
รบกวนแบบเออบางทีเช็คภาพช้านิดนึง
เตอ
นะฮะ
ไม่ถ้าเกิดคุณพูดเรื่องเช็คภาพช้าเนี่ยผมให้คุณเตือนโค้ชง้วนดีกว่าไหม
เออ เออทำไมฮะ คือเขาก็เป็นอารมณ์ร่วมของเขาแม่อารมณ์ร่วมของเขาแม่
ผมไม่คุณเตือนสิ
ครับ
ผมว่าคุณเตือนหน่อย
พักหลังๆถ้าเห็นทำแบบเนี้ย
อาครับ
ไม่ไม่ไม่ค่อยสนิทกันแล้วแหละนะฮะเออ
<laughs> ขอโทษครับอา
นะครับ
รักหลอกจริงหยอกเล่น
ครับแต่ว่าปีนี้เนี่ยถ้าจะเรียกได้ว่าบางกอกกล๊าสสาขาสองก็ไม่ผิดละ
ครับ
นะครับเพราะว่ามีไม่ว่าจะเป็นกฤษกรเกิดผลธนงศักดิ์ประจักษ์ตานพพลปีระฝ่ายแนะนำว่ากลับไปคุม
ฮะ โอ้โห
บี จี ไหมคนงวน
เออ
นะฮะนักเตะมาจาก บี จี นี่กี่คนแล้วล่ะ
ครับ
นพพลปีระฝ่ายนะ
จะย้ายมาทำไม
ปวินวัฒน์บุญยงวาเลรี่เฮียกเฮียกมา
มา
เพราะว่าอะไร
เพราะว่าถ้าโคตรงวน
ไม่ใช่เพราะว่า บี จี ได้กองหลังจากรู้สึกจะเป็นทีมชาติเป็นเยาวชนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มาจากต่างประเทศ
ครับผม
คอสตาริกา
อ่า
คอสตาริกา
คอสตาริกา
ที่ไปติดบอลโลกอ่ะที่บอลโลกคอสตาริกาปีนั้นได้ไปนะฮะนี่ก็เป็นตัวดีๆของเขามาเหมือนกัน
ครับ ครับผม
นะฮะ
ต่อมาเลยดีกว่าแตงโมทีม
อ่ะ ยังไม่หมด ยังไม่หมดนะเนี่ย
ยังไม่หมดอีกเหรอบีจียังมีเหรอ
ยังยังได้โอบามา ชัยนาทต้องดีเอาปะล่ะ
มีใครอ่ะ
ชัยนาทได้โอบามาโจเซฟโอบามา
โอ้โห
กองหลังของบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
อือหือ
นะฮะคือจำได้ไหมโอบามาจะยืนคู่กับทางด้านของอีกเอกวาร่าเออร์แมน
ครับผม
เอกวาร่าเฮอร์แมนพอยืนคู่สองคนนี้เหมือนเหล็กหินหินนะนะฮะ
คือผู้นี้กลางรับเนี่ยแน่นเลย
ครับรับแน่นมากแล้วได้อันนี้เขาเล่นได้ทั้งเซนเตอร์นะฮะเล่นได้ทั้งกลางรับเล่นมิดฟิลด์เล่นได้หมดแล้วมายืนคู่
นะฮะ ครับ ครับ หลายตำแหน่ง
มายืนคู่กับอีตาเฮียกเนี่ยนะฮะ
ครับ
แน่นมาก
แน่นมาก
ซ้ายซ้ายก็ได้ขวาก็ดี
ครับผม
นะฮะ
ครับ
แน่นรับรอง
รับรอง
ปีนี้ชัยนาท เอฟซีดี
ทีมต่อไป
ครับ
พี่หนุ่มอยากจะพูดแต่ขอยกให้แตงโมดีกว่า
อาโลมาฟ้าขาวพัทยายูไนเต็ดนะฮะก็ไม่ต้องพูดอะไรมากครับตอนนี้ก็ย้ายออกทั้งทีมแล้วฮะเหลือโค้ชเฉลิมวุฒิสง่าพลคนเดียวครับ
<laughs> ครับผม
เพราะว่านินลิศสมภพซีเกตลูดวิดก็ย้ายออกหมดแล้ว
ครับ
ก็มีหลายคนนะฮะแต่ที่เข้ามาสู่เนี่ยยังมีเอฟเอโอโบเด้ใช่ย้ายมาจากสมุทรสงครามลักษณะคำลืน
ฮะ อื ม
ที ดี เอ็ม
ครับ
ไอ้ที่พูดมาเนี่ยเกือบตกชั้นทั้งหมดเลยนะฮะ
มีคนน่าสนใจนะฮะ
ใครใครใคร
ปิยราชลาจิ้งหรีดนี่นะฮะ
จังหลีดนะฮะลายจิ้งหรีดนั่นจิ้งหรีดขาวร้องเพลงอยู่
อ๋อ เหรอครับสคริปต์เขียนผิดนะฮะลาจิ้งหรีดผมลาจิ้งหรีดขาวมาร้องเพลงมาเตะบอล
ครับผม เอ้าพอแล้วช่วงหน้าดีกว่า
เออช่วงหน้า Man of the Match แล้วก็แมตช์แห่งความประทับใจของบอลไทยใช่เลยครับ
ครับ
สนับสนุนโดยไทยประกันชีวิตดูแลคุณตลอดไปกลับเข้าสู่ช่วงที่สองของบอลไทยใช่เลยนะครับ
บอลไทยใช่เลย ครับมาต่อกันต่อแมตช์แห่งความประทับใจและ Man of the Match ของเรา
วันนี้มาดูทีมที่ต้องบอกว่าเป็นแชมป์เก่าดีกว่านะครับ
ครับ
เอส ซี จี เมืองทอง
โอ้
ขอดูหน่อย
โหมโรงกันสักนิดหนึ่งนะฮะเอสซีจี
ครับเจอทีมไหนดีแตงโม
เจอกับทีมการท่าเรือไทย เอฟ ซี นะครับซึ่งเกมนี้
อุ้ยตายละ
ทำไมล่ะ อ่าไปอยู่ ดี หนึ่ง แล้วใช่ไหมอ่า
<laughs> ครับ
นะฮะแต่ว่าเกมนี้เนี่ยรับรองนะฮะไม่มีตี <laughs> ไม่ใช่
ถ้าเกมนี้เกมนี้จำไม่ผิดเนี่ย
อ่า ครับ
ท่าเรือเล่นดีเหมือนกันนะ
เล่นดีสิท่าเรือเนี่ยเจอเมืองทองเล่นดีตลอดนะครับสูสีสูสีนะฮะ
อืม นะครับนะฮะ
อ่ะลองไปดูเกมนี้กันเลยดีกว่าครับ
ครับผม
เป็นเกมที่แพทสเตเดียมนะฮะเป็นการพบกันระหว่างการท่าเรือไทย
นะฮะ
เอฟ ซี แล้วก็ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดนะฮะ
นะครับเมืองทองเป็นทีมเยือน
ซึ่งก็ตอนนี้แชมป์ไปแล้วแชมป์ไปแล้วเมืองทองแชมป์ไปแล้วนะฮะก็ตามประเพณีให้เกียรติอะทีมแชมป์นะฮะทีมก
แชมป์ไปแล้ว นะครับ ต็บมือให้ตั้งแถว
ทีมตบมือให้มาปรบมือให้นะครับก็ถือว่าเป็นภาพที่แบบสวยงามมาก
นะครับ ใช่
นะครับ
ครับ
แต่บรรยากาศในเกมนี้ต้องบอกว่าเข้มข้นไม่แพ้กันเลยนะฮะเพราะว่าเริ่มเกมมาเนี่ยนะครับนำหนึ่งศูนย์เลยนะฮะ
ท่าเรือได้ก่อนด้วยนะครับ
คือเกมนี้นะฮะเกมเกียรติเจริญเรืองปานนะครับที่ซัดแล้วนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ นะแฟนๆนี่แหมชี้นิ้วเลยนะฮะ
ลูกนี้ต้องโทษใครอ่ะ
โอ้โหโทษใครไม่ได้ลูกนี้มันจังหวะเหวออะ
ลีป่ะลีช้าป่ะ
เออไม่ใช่ไม่ใช่ลีชาไม่มาพี่ฮะลีชาอยู่
ไม่ใช่ลีลีอ่ะ
ฮะ
ลีที่ชวนมาเยอะอะชวนเกาหลีอ่ะเออลีกวางช้อนเนี่ย
ลีกวางช้อน ไม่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 
เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูขอดูภาพช้าอีกทีอ่ะ
เออนี่เดี๋ยวดูนะฮะจังหวะนี้กวินเซงเลย
เนี่ย ตองบอกว่าทำไมไม่ทำไมไม่มีใครขึ้น
ไม่จังหวะแบบนี้มัน
อ๋ออ๋อ
มันเป็นประจำอยู่แล้ว
มันมันกุ๊กกิ๊กลูกกุ๊กกิ๊ก
ใช่เนี่ยดูเกียรติเจริญเขาเปิดมานะฮะก็
เออ
หลายๆครั้งที่เปิดมาแบบนี้ก็หวังจังหวะอย่างนี้แหละ
มันกุ๊กเออใช่ใช่ใช่
ที่ให้กองหลังกับประตูสับสนกันเองแล้วก็เข้าไป
ระดับโลกก็เกิดแบบนี้บ่อย
อ่า
นะครับ
นำไปหนึ่งศูนย์ครับทางด้านของการท่าเรือไทย
ครับผม ครับ
เมืองทองนะครับที่ตอนนั้นเนี่ยธีรศิลป์แดงดาเนี่ยก็เป็นตัวจริงอยู่นะครับแล้วก็มง
นี่ทีละโอ้โหธีรศิลป์ขึ้นแบบนี้หลายครั้งมากนะฮะ
ธีรศิลป์นี่มงดี
ขึ้นแล้วสะบัดนี่นะครับโอ้โห
มงดีนะครับธีรศิลป์เนี่ยมงใช้ได้เลยเป็นกองหน้าอีกคนหนึ่ง
ประตูเซฟไว้ได้นะครับ
สลาวิซ่ายกคานวิชหรือว่ายอกก้าเนี่ยออกเซ็งเลยนะครับลูกนี้ไม่เข้าได้ยังไงเนี่ย
ยอกก้าเลยครับ บอลขึ้นไปอีกนะฮะ
ครับ
คราวนี้ธีรศิลป์เปิดมา เปิด ยิงเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะฮะเสมอ หนึ่งหนึ่ง ดักโนเซียก้านั่นเอง
โอ้โหยังเชื่อใจได้
หมายเลข ยี่สิบเอ็ดนะฮะ
เขาบอกว่าดัตโนเซียก้าเนี่ยนะฮะเป็นผู้เล่นที่ชาวต่างชาติสโมสรยุโรปนะฮะเบลเยียมหรืออะไรก็แล้วแต่สนใจตัวเป็นอย่างมาก
ครับ ครับ
แต่ถ้าขายไปนะฮะเมืองทองเจ๊งเลยนะ
เสร็จเลย
หัวใจเลยนะคนนี้หัวใจเลยนะฮะซึ่งต้องบอกว่านักเตะบ้านเรานี้ระดับระดับยุโรปเล่นได้นะ
ครับ โอ้โห
ไปเล่นยุโรปเล่นได้นะพี่หนุ่ม
ครับผม
คือแบบพวกนี้คือเหมือนว่า ไปเล่นเบลเยียมไปเล่น
สบายเลย
โปรตุเกสสบาย
แล้วยิ่งมีผู้เล่นตัวอื่นมา support ด้วย
ใช่ไม่ใช่ขี้ๆนะฮะ
นะครับ ต่อไปเรื่อยๆนะฮะนาทีที่หกสิบห้าอย่างที่ผมบอกนะครับพิชิตพงษ์เฉยฉิวจังหวะแบบนี้เนี่ย
ครับ อืม
ของเขานี่ฉิวเฉียดเหลือเกิน
โอ้โห
นะฮะแต่ลูกนี้ไม่เข้าแค่นั้นเอง
พิชิตพงศ์ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่จับตามองนะครับปีนี้และมาเป็นธีรศิลป์แดงดาฮะจังหวะนี้นี่โอ้ย เมื่อเกือบได้เหมือนกันนะฮะเป็นทางด้านของอ่าจังหวะนี้นี่น่าจะเป็นการท่าเรือหรือเปล่า
ท่าเรือท่าเรือท่าเรือครับ
ท่าเรือใช่ไหมฮะ อ่ะนี่
ลูกนี้ต่างหากแน่นี่แตงโม
อ่า
นะฮะจังหวะนี้นะครับ เอกพันธ์ใช่ไหมฮะ
เอกพันธ์ฮะเลื้อยมาทางด้านซ้ายแล้วเปิดเข้ากลางให้ธีรศิลป์และ
นี่โอ้โห
เรียบร้อย ไม่เหลือครับธีรศิลป์
เกือบล้มนะเกือบล้มนะแต่พิงอยู่
เกือบล้ม ครับ ก็ทำให้เมืองทองเก็บชัยชนะเป็นสองประตูต่อหนึ่งนะครับในเกมนี้
โอ้โห
หลายๆคนก็ยังจำกันได้ที่แพทสเตเดียมเป็นช่วงเวลาที่น่าจดจำสำหรับเมืองทองนะครับ
ครับ ครับผม
แต่ว่าปีนี้เดี๋ยวต้องมาตามดูกันสักหน่อยว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างที่แน่ๆนักเตะต่างชาติเยอะเหลือเกินไม่รู้จะจับใครลงนะฮะส่วนนักเตะไทยเนี่ยก็เดี๋ยวรอดูธีรศิลป์แล้วกันนะครับถ้าสุดท้ายแล้วไม่ได้ไปไหนก็อยู่เมืองทองนี่แหละ
ครับ อ้าวแต่ไม่แน่กลับมาแค่สามสัปดาห์
ครับ ใช่
ฟอร์มการเล่นอาจจะร้อนแรงมากกว่านี้ก็ได้
ถูกต้องนะฮะ
แต่สำหรับวันนี้ Man of the Match ของบอลไทยใช่เลยจะเป็นใครไปพบกับเขาเลยครับ
สวัสดีครับ ผมสารัตอยู่เย็น เล่นตำแหน่งกองกลาง สโมสร เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดครับ เอ่ออายุเจ็ดขวบครับเล่นกับอัสสัมชัญสมุทรปราการครับเป็นคนสมุทรปราการครับ ก็มันเป็นสโมสรใหญ่ครับเราก็ก็ดีใจที่ที่ได้เข้ามาร่วมร่วมทีม แล้วก็มีทีมชาติหลายคน ก็แรกๆก็กดดันครับเราไม่เคยอยู่ทีมใหญ่มาก่อนแล้วก็ มีนักเตะทีมชาติหลายคนครับพออยู่ไปก็ก็ปรับตัวได้ครับทุกคนเป็นกันเอง ก็ทัศนคทัศนคติการเล่นครับแล้วก็หลายๆอย่างครับเรื่อง ความเป็นมืออาชีพครับแล้วก็ประสบการณ์หลายๆอย่างที่พวกพี่เขาสอน เรามีเป้าหมายของตัวเองครับเราเราจะติดทีมชาติชุดใหญ่ได้เราก็มุ่งมั่นฝึกซ้อม ทุกอย่างครับ แมตช์ประทับใจก็เป็นแมตช์ท่าเรือครับ ลงสนามให้เมืองทองครั้งแรกแล้วก็ก็ยิงประตูได้ ต้องตั้งใจฝึกซ้อมครับมุ่งมั่นแล้วก็ไม่ ทำตัวเองให้มันเป็นมืออาชีพมากที่สุดครับ ทำวันนี้ให้ดีที่สุดครับ ขอบคุณแฟนบอลทุกคนนะครับที่ปีนี้มาให้กำลังใจเราในทุกๆนัดเต็มสนามทุกนัดก็เราพวกเราก็ไม่ทำให้พวกคุณผิดหวังครับ
สนับสนุนโดยไทยประกันชีวิตดูแลคุณตลอดไป กลับเข้าสู่ช่วงที่สามของบอลไทยใช่เลยนะครับวันนี้นะฮะทีมอะไรเอ่ย
บอลไทยใช่เลยนะครับ โอสถสภา เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ
นี
อ่าเอาเสื้อมาแจกกันนะฮะเดี๋ยวว่า
่ นะครับ
ฤดูกาลเริ่มขึ้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะแจกแบบใหม่
ใช่
นะฮะอันนี้เราแจกให้ฤดูกาลที่แล้วไปก่อน
ใช่ครับผมนะครับ
นะฮะวันนี้เนี่ยอ่ะถ้าคุณส่งคำถามมาดีๆแบบนี้นะครับก็รับไปเลยเสื้อจากสโมสรต่างๆและผู้นั้นก็คือ
ครับ และก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับและขอขอบพระคุณนะครับสโมสรโอสถสภานะครับ
ครับ โอสถสภานะครับอ่าวันนี้ก็มอบเสื้อไปแล้วนะฮะ
นะฮะขอบพระคุณมาก
ส่วนคำถามของเราในสัปดาห์นี้นะครับต้องบอกว่าถ้าคุณเป็นรุ่นพี่ในสโมสรฟุตบอลเนี่ยนะฮะ
อืม ครับผม
แล้วมีเยาวชนขึ้นมาเด็กใหม่ขึ้นมาหรือผู้เล่นทีมหน้าใหม่เข้ามาเนี่ย
ย้ายทีมมา
คุณจะ มีวิธีรับน้องใหม่ยังไงฮะ
โอ้โหคิดได้ยังไงเนี่ย
เป็นพี่ๆรับน้องยังไงเนี่ย
จะเอาแบบตามมหาลัยเปล่า
อ่าโอ้โหจะงั้นเลยเหรอให้เป็นเป็นเชียร์ลีด
ฮะ ไก่ย่างไก่ย่างไก่ย่างเสียบ
ไม่ ไม่ใช่แล้วแหละ เออต้องรับน้องยังไงเนี่ยถ้าเป็น
ยังไงอ่ะ
เป็นนักเตะหน้าใหม่เนาะ
ฮะ
คือผมจำได้ตอนนั้น
ต้องล่อลังมดอะไรเปล่า
ไม่ใช่แล้วแหละนะฮะนี่คือตอนนั้นนี่อยู่ทหารอากาศ
เออ
สโมสรที่พี่เคยเล่นน่ะ
ทำยังไง
คือถ้ารับน้องก็จะเป็นแนวแนวทหาร
ครับ
นะฮะให้แบบอถอดเสื้อถอดกางเกงหรือตะเกงในนะฮะ
โหยน้อยไปมันต้องถอดหมดเลย
แล้วก็ คนคนเยอะๆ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 เลยนะไปอยู่แบบถนนคนเดินอะไรอย่างเงี้ยตามต่างจังหวัดตอนนั้นนะไปต่างจังหวัดกันนะฮะแล้วก็ให้นักบอลเนี่ยที่เป็นเด็กใหม่
อ่า ครับ ครับ เออ
เหลือกางเกงในตัวเดียว
ครับ
วิ่งไปบอกรัก กับเสาเสาไฟต้นหนึ่งที่อยู่กลางถนนคนเดิน
จริงป่ะ
ต้องพูดดังๆให้เสียงดังฟังชัด
ให้ทุกคนหันมามองให้หมด
โอ้โหรับรองฮะคนกระเจิงเลยฮะ
ผมว่า
ไอ้บ้าที่ไหนมา
ผมว่าอันนี้ยังไม่เจ็บปวดเท่าไหร่
ต้องยังไงฮะ
ผมว่านะต้อง มันก็ไม่มันนะดิอย่างตอนที่พี่หนุ่มเป็นทหารเกณฑ์น่ะ
อ่า ครับ
ก็โดนรับน้อง
ยังไงฮะ
ก็คือว่ากางเกงกางเสื้อไม่ได้ใส่
ครับ
กางเกงนอกก็ไม่ได้ใส่
อ่า
กางเกงในก็ไม่ได้ใส่
เอาตายแล้ว
ครับ
เจอปักกิ่งไหมล่ะ
ก็เขาให้ยืนอาบน้ำคนเดียว
<laughs> อ่า
แล้วก็เรียกทหารที่เป็นทหารสาวประเภทสอง
อ่า
มาขัดรองเท้า บิวอารมณ์พี่อาบน้ำ ครับ
สบู่หล่นทำยังไง
ใจพี่หดหูมาก หดหดไอ้ที่หดหูยิ่งกว่าใจไปคิดกันเอาเอง
เออนะฮะ
นะฮะ
จะบอกให้นะ
ครับ
สบู่เนี่ยนะ
ฮะ
อย่าหล่นเลยนะ
ห้ามหล่นเลยถ้ามันเก็บมันเสียบแน่เอ้าไปฟังผู้ชมทางบ้านดีกว่าเขาตอบว่ายังไงฮะ
ครับผม วิ่งรอบสนามสองร้อยรอบครับ
สองร้อยรอบครับ
ครับถ้าผมเป็นพี่นะ ผมว่าผมจะให้รุ่นน้องอ่ะไปขอเบอร์สาวให้ผมคนนึงคือแบบเอาน่ารักน่ารักน่ารักกับผม โสด
โสดโสด
โสดไงแล้วมันเหงาเหงาเหงาอ่ะ เออผมก็เลยอยากได้บ้าง
อยากได้บ้าง
อยากได้บ้าง
ครับผมสำหรับผม ถ้ามีรุ่นน้องเข้ามาทำให้เรารักกัน ผมว่าคงต้องไปล่าท้าผี ไปพิสูจน์กับคุณเจนยันทิพย์
เจนยันทิพย์
เจนยันทิพย์
ครับ เพื่อให้เรารักกันที่บ้านมอนโคราชครับผม
เออให้น้องก็ตีลังกาสนามสักสิบรอบ เจ๋งไหมเจ๋งไหม
เจ๋งไหม
สำหรับวิธีการรับน้องผมถ้าผมเป็นรุ่นพี่ในทีมนะครับวิธีการง่าย ๆครับ ให้น้องคนนั้นนะครับถอนขนหน้าแข้งให้หมดทุกเส้นเลยครับ
ทุกเส้นเลยครับ
เพื่อความแข็งแกร่งความแข็งแกร่งของขาครับ
โอ้โห
สุดยอดสุดยอดนะครับ
ปรบมือให้ปรบมือให้
หลายๆคนคงเคยผ่านการรับน้องกันมามากนะฮะ
ใช่ครับผม
ก็ดูความคิดแต่ละคนสิฮะคิดได้ อยากจะให้คนที่คิดเนี่ยไปโดนรับจริงๆเลยนะฮะ
ดีมากเลย
จะโดนซะเองเลยนะฮะ
วันนี้โอ้โหบอลไทยใช่เลยก็สนุกมากอีกแล้วนะครับ
ครับผม
แต่วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ เสื้อผ้าพิธีกรชายจากลาคอสครับ
และแน่นอนครับหน้าผมจากเกตสยามครับ
และติดตามข่าวสารรายการบอลไทยใช่เลยนะครับ ทาง Facebook
และ Twitter ด้านล่างนี้นะครับ และน้องใหม่ด้วย
นี่
Instagram
นะครับที่ขึ้นของพี่หนุ่มสอนรามกับน้องแตงโมนะฮะ
นะครับ ครับผมไปตามกันได้
ตามมาได้นะฮะ แต่สำหรับสัปดาห์นี้เวลาหมดแล้ว ผมกับแตงโมต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ